คลิปนี้มีคำหยาบคาย เด็กอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ แนะนำให้ friend น่ะมาดูด้วย ถ้าไม่ชวนจะพลาดอะไรดีๆงามๆ งามไส้ พาม หยอกหยอก มาดูกันเยอะๆนะ อ้าวพร้อมกันหรือยัง ไปดูคลิปกันได้แล้ว ไป
สวัสดีครับพบกับรายการ
เล่น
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 เล่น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 
เล่น
ไอ้สัตว์เอ้ยบางเลยเฮียเล่นกี่ก็บอกโอ้โหวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวไม่ใช่
เอาออกไปก่อนเลยไหม
เอ๊ะเอามาโชว์มาโชว์บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเราได้รีวิวกันแน่นอนในคลิปถัดๆเออ
โอ้ ไปแต่ไม่บอกว่าเมื่อไหร่ใช่ไหม
เออก็คือมันเป็นงานช้างมากเอาออกก่อนเอาฝากหน่อยเออโอเคแอมีคอนบอยอยู่ด้านหลังกล้อง <laughs> อ่ะวันนี้นะครับผมผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับไอหาแจ็ค
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> แอดมินแจ็คนะครับแอดกาดนะฮะในเพจหน้ากากนักบิดตบมือ โอ้โหเดี๋ยวคนตบมือให้หลังกล้องบางมาก
โอ้โห ได้ยินดังมาก
เออโอ้โหดังจนแสบแก้วหู
ตบ ตบกันเอง
เออครับผมวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญไม่ว่าเรามีสปอนเซอร์คลิปนี้ด้วยตบมืออีก JayToy นะครับผมนะ
อืม สปอนเซอร์ใหญ่
ของเล่นราคามิตรภาพนะ
ใช่
เออมิตรภาพจริง
เจ้าเดียวในประเทศไทย
นะไปซื้อซะเพราะกูก็ซื้อเขาเหมือนกัน สปอนเซอร์ที่เขาให้มาวันนี้เนี่ยเป็นมิติใหม่แห่งการขาย
ยังไงครับ
มันคือกล่องสุ่มครับผมไอ้ที่คนเปิดดูคลิปเขาก็รู้แล้วล่ะเป็นกล่องสุ่มของเนี่ยมีอยู่สองราคาด้วยกันนะครับมีกล่องเก้าร้อยเก้าสิบบาทกับ
คือ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอ
อืมฮึ
อ
ต่างกันพันหนึ่ง
นะ พันเดียวเองนะแต่ของข้างในเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ากับทุกคนที่ ครับนกร้องโอเคเริ่มจากกล่องเก้าร้อยเก้าสิบบาทก่อนดีกว่า
อ่ะกล่องนี้เป็นของ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหม
ว้าว อ่า
นะเรามีคอนวอยช่วย
นี่เด็กขึ้นมาเลย
อ่า เอามามาดีดใหม่ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาได้ไงวะเฮ้ย
เฮ้ย ดิน
เออแล้วกูไม่ตัดออกด้วยนะกูกูปล่อยยาวเลยแล้วก็แบบดูดูดีมึงดีดแล้วกล่องมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วโอเคสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือคาร์เตอร์คาร์เตอร์นะฮะ
ดินอยู่ทางโน้น คัตเตอร์ อ่า
มาเปิดกันดูว่าในนี้จะเป็นอะไรนะครับ
นี่ คัตเตอร์เทพใช้เล่นกับ ซี เอสเอ็ม
นี่บอกก่อนแค่กล่องเก้าร้อยเก้าสิบบาทกล่องก็ใหญ่แล้วนะ
ใส่มาเป็นกล่องไซส์
เออ
M เมื่อกี้รับไปรษณีย์นี่โคตรใหญ่เลยนะ
อ่า แพ็คอย่างดีนะครับแพ็คอย่างดี เรามาลุ้นกันทีละชิ้น ปึ๊บอ่าคือตอนเนี้ย
เออ อ่ะพยายามไม่มองไปเดี๋ยวจะได้ไม่ไม่ต้องดูหยิบออกมา
เออ เราไม่รู้นะว่าข้างในเนี่ยคืออะไรเขาจะให้อะไรมาให้กับเราบ้าง
อ่า ใช
แต่บอกก่อนว่าเพจ
่
JayToy นะฮะเข้าไปสั่งซื้อกันได้สำหรับกล่องสุ่มนะครับนี่
ผู้สนับสนุน ใหญ่
เนี่ยขายของอ่ะ
ขายของเก่งชิ้นแรกหยิบขึ้นมาก่อน
เออมา ชิ้นแรก เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยผ้าบิ้วอ่ะ
เป็นผ้าขนหนูลายบิวเท่าที่เห็นก็จะ
บิ้วเดี๋ยว เดี๋ยวเอาเงี้ย
ก็จะมีลายของนี่ก่อนอันนี้ดูจากสีแล้วได้เป็นร่าง Rabbit Tank
แกะให้ดูเลยไหม
ถ้ามาด้านนี้เป็นกอริลลาไดมอนด์แกะเลยเออ
แกะเลยไหมแกะเลยไหมเออแกะเลยแกะเลยโธ่
ไป
แล้วของมา ของมา อีกนิดนึงอีกนิดนึงมึงนะมือโดนหน้ากูแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยผืนใหญ่นะผืนเขาเรียกว่าผ้าเช็ดหัวนี่เป็นไง
มีหลายร่าง มีสองร่างใช่ไหมมีสองร่างสามร่างสี่ร่างอ่ะ
อันอันต่อไปไป
อันต่อไปไหมเนี่ยเนี่ยเห็นมันหยิบเห็นมันขึ้นมาแล้วฟึบ
คุณสุรแจ็ค
เฮ้ย
เฮ้ย เอ็กเซดว่ะ
Mighty Jump Mighty Kick
ไอโด
Mighty Action X
กูจะไม่ใส่เสียงเพลงแล้วกันเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์อ่ะ
นี่คุณหมอสองคนใช่ป่ะ
อ่า
อ่ามี
มี ลิมุลุกับลิมุลุ
อ่าโอเค
ใครวะลิมุลุ
อันนี้ว่ามันจะเล็ก
สลามเอออันนี้เขาเรียกว่าผ้าเช็ดหน้า
อันนี้เป็นแบบ ผ้าเช็ดหน้า
อีกอันหนึ่งคือผ้าเช็ดหัวคือแบบเอาไว้เวลาสระผมเนี่ยเอาไว้เช็ดผมได้นะฮะต่อมาเลยคุณสุรแจ็ค
อ่า ต่อมาเหมือนจับทหารมาช่วงนี้จับทหารกันอยู่เนาะ
เออ เออเฮ้ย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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
Dx ว่ะ
เฮ้ยมี ดีเอ็กซ์
ไอ้เหี้ย Dx ว่ะไอ้สัสกูกูจะลุกขึ้นก็ไม่ได้เดี๋ยวกูเห็นของในกล่องก่อนไอ้เหี้ย
อันนี้มันมีอะไรบ้างนะเป็นทาคาทาคาไอที่มันเป็นเหยี่ยวอ่ะเออของ จี โอ นี่ดูดูใกล้ๆกล้องนะ
อิ่มกูบอกเลยอิ่มอ่ะ
เฮ้ย นี่
นี่นี่แค่ชิ้นแรกนะ
อันนี้ชิ้นที่สามละ
นี่กล่องเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบชิ้นที่สามออกมา
ลองคว้านได้เล่นก่อน โอ้เหลือเยอะหยิบออกมานะ
เป็น Dx แล้วอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยตุ๊กตาเอ็กเซนะเว้ยนี่มีป้าย
เค
tag ด้วยเห็นป่ะมีป้าย tag ของแท้
กูขอได้ไหมเนี่ย
ของแท้แน่นอนของแท้แน่นอนเนี่ยไอตัวเนี้ยไปซื้อแยกสามร้อยแปดสิบบาทแล้วนะเท่าที่ผมเคยเห็นเขาหิ้วกันมานะสามร้อยแปดสิบบาทไม่รวมค่าส่งด้วย
คือ ไม่รวมส่งนะสามร้อยแปดสิบบาทเนี่ยเผลออาจจะเป็นราคาที่นู่นด้วย
อืม ใช่ใช่
เอออันนี้คือคุ้มแล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ยคุ้ม
ไอ้เหี้ยสองชิ้น
มีป้ายแท็ก
สองสองชิ้นก็คุ้มแล้วอ่ะอันนี้ก็ตีไปสักหกเจ็ดร้อย
เออ ใช่ใช่
หกเจ็ดร้อยไอ้นี่ก็สามร้อยกว่าบาท
สามเกือบสี่แล้วตีไปสี่เลยก็ได้
ตีไปสี่แล้วกันอ่ะสองชิ้นนี้คุ้มแล้วไหนจะผ้าอีกสองผืน
เออ เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยละไอ้ผ้าผ้านี่อีกเท่าไหร่เนี่ยอาตีให้ผืนละร้อยนะอ่ะ
เออเนี่ย แล้วอ่ะมาต่อมาเลยคุณสุรแจ็คมาเราจะไปอย่างไวเพราะว่ายังมีหนึ่งกล่อง
เดี๋ยวพยายามหยิบชิ้นเล็กเคลียร์ชิ้นเล็กก่อนมีชิ้นเล็กอีกไหมเฮ้ยแม่งมีแต่ชิ้นใหญ่แล้วว่ะอ่ะเอานี้ก่อนอ่ะอันนี้ก่อน
เป็นไง คนดีๆ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่ไรเดอร์แล้วว่ะ
เออว่ะคือแรกๆมาเนี่ยเป็นไรเดอร์นะ
ตื่ นตื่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 น
อันนี้เป็น Star Wars ตัวอะไรวะรู้จักไหม
Star Wars ชิวอี้ชิวเบก้า
อ๋อเฮ้ยแกะดูเลยดีกว่าไหม
อืม ตั้งคุณกีทำเสียงชิวเบก้าให้ฟังหน่อยฮะ
ไอ้เหี้ยกูเป็นคนจีน
อ่าไอ้ก็ได้
เอาคัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์มา
แกะดูไปเลยนะ โอ้ตรงนี้แกะนี่ตัวแจ็ค แค่ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทคุ้มแล้ว นี่นาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยได้กี่ชิ้นเท่าไหร่เนี่ยนี่ถ้าเด็กดูต้องขออภัยด้วยที่ว่าคำหยาบเยอะเพราะว่าของมันคุ้มจริงๆนะสามของจริงๆอันนี้ชิ้นที่ห้าดูชิ้นที่ห้าดูดิ
นี่แล้ววิธี
เห็นเขาบอกว่าแบบกดลงไปปุ๊บเปลี่ยนหน้า
เนี่ยวิธีการเล่นนะชิวอี้
เขาเจาะ
หน้าที่สอง
<laughs> เออ
หน้าที่สามเนี่ยแล้วก็กลับมาหน้าเดิมของมันละนี่
นี่คือคือคุ้มมาก
จะวางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นเฮ้ย
คุ้มมาก อันสุดท้ายแล้วอันสุดท้ายแล้วล่ะ
เทานี่คืออะไรหน้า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 ออกมาแล้วฮึบอืม
เฮ้ยเข็มขัดเปล่าเข็มขัด ดาบของ Zero One เฮ้ย
ดาบ เนี่ย
เฮ้ย
อ่ะหมดแล้ว
มันมันมันเกินคุ้มว่ะ
เนี่ยลองนับมูลค่ารวมกันเนี่ยเนี่ยอันนี้เท่าไหร่
อันนี้เหรออันนี้
เท่าที่เคยเห็น
อ่ะสองอันเนี้ยตีไปนะ ตีไปแบบถูกๆเลยก็พันหนึ่งละ
อ่ะ ตุ๊กตาอีกสามร้อยอ่ะ
อ่ะสามร้อยพันสาม
อ่า
อ่ะ
ชิวอี้อีก
ราคาห้างแพงแพงอยู่
เออให้ห้าร้อยเลย
เออแต่อันนี้อันนี้เราไม่รู้เราไม่รู้ราคาตลาดจริงๆนะ
อ่าอ่ะแต่แค่เนี้ยเกินเก้าร้อยเก้าสิบแล้ว
เออ แล้วราคาที่เราบอกนี่คือราคารวบๆนะเอาตามความที่เราเข้าใจพอ
เออ ใช่ใช่แล้วก็ผ้า
เนี่ย คุ้มแล้วไอ้เหี้ย
เก้าร้อยเก้าสิบ
เออของเก้าร้อยเก้าสิบที่ทุกคนได้เห็นกันนะฮะต่อมาเลยแล้วกันเดี๋ยวเราเคลียร์ตรงนี้ก่อน
มา
แค่กล่องเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็คุ้มแล้วนะ
เก้า มัน ตีคร่าวๆไปได้เกือบ สองพัน เลยนะ
คือเอาง่ายๆว่า
มันพีคตรงชิวเบก้าเนี่ย
สายขายอ่ะ
<laughs>
ซื้อไปก็อิ่มนะหรือว่าคนสะสมเนี่ยที่แบบเฮ้ยเราอยากลุ้นได้อะไรเงี้ยล่าสุดผมไปเห็นมามีอะไรนะ Lightbook Dx เข็มขัดอะไรก็มีนะเออแต่ว่าจะเป็นกล่องในกล่องราคาหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ใช่ใช่ อ่ะ
นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่อง หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะ
มาเรียกเลยมาเรียกกล่องพันเก้ามา
นะ เรียกกล่องมา บังกูแล้ว
คุณกีอยู่ไหนครับ
แค่
คุณกียกมือหน่อย
ไอ้เหี้ยแค่กล่องก็บังกูแล้ว
โอ้โห
เออกล่องใหญ่มาก
อืมหนักด้วยเนี่ย
เอางี้ เราเราเราหันด้านนี้แล้วกันจะได้เห็นเรามั่ง
อ่าจะได้เห็นหน้าหน่อย ชิ้นแรกให้ให้เจ้าของเขาล้วงนะเจ้าของกล่องนี้
แค่จับก็สัมผัสถึงคำว่าคุ้มแล้ว
ได้อะไรครับมันรูปร่างเป็นไงรูปร่างเป็นไง
เอ้ยใหญ่เดี๋ยวนึงนะหาก่อนเอ้ย
หยิบขึ้นมานี่ ซี เอส เอ็ม ป่ะวะเนี่ย
เอ้ยเจอเจอเจออะไรแป๊บนึง
เฮ้ย ซี เอส เอ็ม แน่เลยว่ะ
เฮ้ย
เจอแล้ว
เฮ้ยผ้าผ้าแต่อันนี้เห็นลายปุ๊บกูรู้เลยอะไรเฮ้ย
โหลายสวยชิบหาย
ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดหัว
เฮ้ยทำไมมันรู้สึกคุ้มกว่ากับพันเก้าวะเอ้ยคุ้มกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเมื่อกี้
จะเห็นเป็นด้านเอียงนะฮะเพราะว่ากล่องมันบังอยู่
อ่ามุม ตรงไม่ได้
นะครับสุดยอดมากผ้าไปแล้วต่อไปเป็นอะไรอีก
อ่า ปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยวลายคุ้นๆว่ะ
ลายเดียวกันป่าวะ
ลายคุ้นๆว่ะ ผ้าเล็ก
อ่า
เอ
เขาเรียกเขาเรียกว่าผ้าเช็ดหน้า
อ ยังคงมาตรฐานอันเดิมว่าเป็นร่างร่างเดิมต่อมาเลยด้วยกันคือเห็นแล้วแหละว่าอะไรเออตุ๊กตา
อ่า แต่ว่าอันนี้ขวัญใจเยาวชนขวัญใจมหาชน
กูยิ้มเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ดีเค
<laughs> ได้ดีเค
ทำไมไม่ไม่ส่ง double มาให้ผมบ้าง
เฮ้ยก็น่ารักนะ
เออ
น้องแบบว่า <laughs> น่ารักอ่ะ
น่ารักเหมือน
เป็นทั้งพวงกุญแจได้เป็นทั้งตุ๊กตานะเอาไว้
แบบไงดี แต่คงไม่ให้ไปไม่ห้อยเป็นพวงกุญแจแน่นอน
คงยังอยู่ในถุงเนี่ยไปอีกยาวนานนะจะได้ไม่สกปรก
เข้าตู้โชว์ไปนะ
โอเคต่อมาเลยแล้วกันคราวเนี้ย
ของใหญ่
คราวเนี้ยหนักแล้วเริ่มจากอันนี้ก่อน
อันนี้อันไหนใหญ่กว่าครับจากซ้ายก็ขวา
เอาอันใหญ่ขึ้นมาเลย
อือหือ
อือหือ
อะไรครับเนี่ยเฮ้ยแค่
อือหือ อือหืองาน Hasbro ว่ะ
Hasbro แต่ข้างในมีอะไรครับ action figure ไม่บอกด้วย
อันนี้มันเขียนว่ามันเขียนว่า
มันไม่บอก
Avenger แล้วก็มีคำว่าอะไร
Avenger
Mad Mad เนี่ย Play Mad สักอย่างกูแกะเลยแล้วกัน
หน้ากาก
อ่ะแจ็คแจ็คกรีดละกรีดกรีดไว้ก่อน อันนี้เดี๋ยวมาดูตอนท้ายเรามาดู
อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
Researcher
กูดีให้กับเขาแล้วว่ะเฮ้ยคุณดู ผมเพิ่งดูการ์ตูนเขามาเองนะในช่องในใน YouTube นะฮะ ไปดูกันได้นะครับการ์ตูนขับนะ สวยอ่ะ ดีเลย
มันพีกว่าคนกี้
มึงดูก่อนกูได้ยังไงเนี่ยโธ่
เฮ้ย เป็นคนเปิดมันก็ต้องเห็น
เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันสุดท้ายแล้ว อันนี้คือผมเห็นแล้ว แล้วผมรู้สึกว่า
ตื้นตันใจ คุ้มแล้วกับพันเก้าเก้าสิบ
เฮียอยากได้มันนานมีคนลืมเห็นหน้าทำหน้าลอยๆอย่างนี้ให้ เอ
เนี่ย
อ นี่ครับผม เอ่อวานวานเอาออกให้หน่อยฮะคุณ
อ่ะ เอาออกอ่ะ
คุณครับหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
คุณได้เป็นประธานหนึ่งพันเปอร์
เออหนึ่งพันเก้าเนี่ยแหละเออ อะไรเนี่ย
สุดๆ
แล้วเรื่องของเรื่อง The Movie เขากำลังมาด้วยนะ
เนี่ยเพิ่งดูคลิปกันไปนะ
เออ
เออ
นี่คลิปโป๊
อ้าว
<laughs> คือแบบ เชี่ยสุดตีน สุดตีนจริงๆ
มือมือหนึ่งไม่แกะนะฮะ
เออ
สินค้ามือหนึ่งเลย
เขาให้เป็นมือหนึ่งหมดเลย
ไม่มีมือสองย้อมแมวนะฮะไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีฮะ ของดี
เนี่ยเมื่อกี้กรีดเองกับมือทั้งหมดเลยรวมไปทั้งรวมถึงเจ้านี้ด้วยเฮ้ยงั้นงั้นของนี้ขอนะ
กู กูไปละกูไปละ เอ้ย เดี๋ยวมึงใจเย็นดิ เอาไอ้นี่ไปไว้ข้างล่างก่อน
อ่ะเรามาดูของใหญ่
เรามาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้คือแปลกนะ เพราะว่าอย่างเราเราเนี่ย คือเราจะเป็นสายโทคุซัตสึ
อ่าปกติสั่งจาก
อย่างอุลตร้าแมน ไรเดอร์ เซนไต อะไรเงี้ยหรือว่าพวกเมทัลฮีโร่
อ่า
พวกทั่วไป
เนี่ยโดยโดยปกติเวลาสั่งของอ่ะสั่งของจากร้าน
เราจะชอบ
JayToy อ่ะทุกคนต้องถึงอะไรก่อน
ไรเดอร์
คาเมนไรเดอร์
เออคาเมนไรเดอร์นะ
อ่าอุลตร้าแมนเซนไต
อ่า อ่า
แต่เนี้ยเหนือความคาดหมายของคนจริง
คืออันที่แล้วเนี่ยเป็น Star Wars ก็เฮ้ยว่าว้าวแล้ว
อ่า อ่านึกว่าแบบว่ามันใส่ใส่มางั้นอ่า
อันนี้ อันนี้เนี่ยเห็นคำว่า Avenger เนี่ย ในในหัวกูกัปตันต้องมาแล้ว
อืม กัปตันนะเมื่อกี้
ต้องเป็นไอตัวไอตัว Hasbro ตัวเล็กๆก็หนึ่งต่อสิบสองอะไรเงี้ย เออเปิดดูกันเลยดีกว่าทุกคน
เออมันมันมันบอกมันบอกเป็น action figure นะปึ๊บ
ป๊าบ ป๊าบ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอาจริงดิ มันราคานี้มัน เฮ้ย
มันคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันได้เหรอวะ มันคือไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้เครื่องเอาไว้เล่นกับไอ้โทรศัพท์อะ
อ๋อไอเขาเรียกว่า
แมสอะ
วี อาร์
เหมือน วี อาร์ ใช่
เออ
ไอ้เหี้ย เฮ้ย คือแบบ
อ่ะคว่ำแล้วไหลลงมาซะ
เฮ้ย อันเนี้ยผมเคยเห็น ผมเคยเห็นอยู่ แต่ว่า
มันเจ๋งมาก
เฮ้ย มันแพงมากเลยนะ อันนี้มัน อันนี้มันแพงมากเลยนะ
เฮ้ยของนี้คุณใส่คุณใส่มาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คุณ คุณครับ สองชิ้น คุ้มแล้ว ไอ้ที่เหลือของแถม เนี่ยเกินคุ้ม
นี่คุณใส่เข้ามาพันเก้าเก้าสิบ
อันอันเนี้ยตอนตอนออกมาใหม่ก็สองพันกว่าบาทแล้วอ่ะ
ใช่ใช่
คือแบบเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วแถมอีกหลายเลยเนี่ยไอ้เหี้ยคุ้มจริง
แล้วมันเกิน เกินความคาดหมายด้วยการแกะออกมาแล้วเจออเวนเจอร์จาก
นะครับเออ
JayToy เนี่ย
เออ เอาเป็นว่ามีประมาณนี้แล้วกันนะครับ
อ่า
จะบอกว่าคุ้มมากกับในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยเออนะ
อ่า
คือคุ้มอ่ะ จริงๆคุ้มมาก
เนี่ยดูวิธีการเล่นมันเนี่ย
เออ เฟี้ยววะล่ะ
โอ้โหข้างๆมีอีกเนี่ยโอ้โห
คืออยากแกะข้างในวะแต่ว่า เวลาของคลิปวันนี้เนี่ย
มันหมดลงแล้ว
มันหมดลงแล้วอย่าลืมนะครับผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของพวกเราเนาะ
เจ็ดชอยต้องร้านนี้เท่านั้น
เออตรงนั้นนี้นะฮะก็จะเป็นเพจหน้ากากนักบิดนะครับเออก็ยังเขาก็จะเออมา
อืม
แจมมาสนับสนุนเราตลอดนะฮะนะ
อ่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PLAYKIE STUDIO ด้วยนะครับแล้วก็ Facebook Fanpage ตอนนี้เนี่ย PLAYKIE STUDIO มีแฟนเพจแล้วนะ
อ่ะ
ชื่อว่าแฟนเพจรีวิวเล่นๆ
เฮ้ย
เอ อเพิ่งก่อตั้งกันมาเลยแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับแฟนเพจให้กับคุณสุรแจ็คด้วยเออเพจอะไรบอกเข้าไป
หืม เพจหน้ากากนักบิดนะครับอ่า
อ่า
อย่าลืมมีคอนเทนต์ดี
นะ ก็ มีปัญหาอะไรนะยกเว้นเรื่องตังเนี่ย
ๆอ่า
แอดมินเขาตอบให้หมดเลยอ่า
อ่า
นะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับสปอนเซอร์ดีๆจาก J-Toy นะครับของเล่นราคามิตรภาพจาก
เจทอย อ่า
J-Toy นะครับ
สุดๆครับร้านนี้
เออนะสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับอิ่มหนำสำราญกับ
เนี่ยเอา ใส่เป็นผ้าเชียร์ได้นะเนี่ย
กล่องสุ่มจากร้าน
อ่า
J-Toy นะครับผม
นะครับผม
อีกทีหนึ่งนะฝากไว้ด้วยนะครับผมนะขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาแต่เพียงเท่านี้นะครับไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวไอ้กล่องสีไอ้เหลืองๆ
ณ ที่นี้ด้วย ไปกันดีกว่า
เจอกัน
เจอกันเจอกัน